เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมGruBo Channel กันอีกเช่นเคยครับแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Dynasty Heroes กันอีกตามเคยเลยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับเป็น Day ที่ เก้า นะครับทุกคนเป็น Day ที่ เก้า ของเซิร์ฟ สี่ร้อยห้าสิบ กันนะฮะทุกคนก็วันนี้นะครับเป็นวันจันทร์เนาะมีประลองค่ายนะทุกคนประลองค่ายในครั้งแรกนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับของผมได้สมัครไปเป็นของงอกกนะทุกคน ก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มสู้สนามที่เอ้า สนามที่สองนะครับ ผมมาไม่ทันนะทุกคนผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้มาตั้งแต่ต้นๆเนาะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตคร่าวๆนะครับทุกคนวันนี้ผมก็อัปเดตพลังมาเป็น สิบสี่ล้านนะครับทุกคน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เค นะครับหรือว่าสิบสี่ล้านนั่นเองนะทุกคนก็ผมได้ทำการบวกเจ็ดตัวละครนะครับก็เลยทำให้พลังลบผมขึ้นมาเป็นสิบสี่ล้านเนาะ นี่อันนี้จะเป็นการต่อสู้อันนั้นนะครับ โหแรงเกินพอนุ่ม การต่อสู้ประลองค่ายนะครับอันนี้ก็สำหรับใครนะครับที่สามารถเอาชนะประลองค่ายได้ที่หนึ่งนะก็จะได้ฉายา เจ้ายุทธนะครับเป็นเจ้าของก๊กนั้นๆเนาะอะไรอย่างนี้นะครับของผมลงงอกกนะครับถ้าผมสามารถชนะเขาได้ก็จะเป็นเจ้าง้อนะฮะทุกคนเจ้าแห่งง่อกกนะครับ ก็ตอนนี้ผมโอ้โห ดูดิเขาแรงอยู่นะเนี่ย อันนี้ยังเป็นรอบรอบแรกอยู่นะครับรอบแรกนะทุกคน ก็จะมีตัวรอบที่เป็น แปดคนสี่คนอีกนะฮะมันต้องมาคัดกันเรื่อยๆนะครับก็จะเอาเพียงแค่หนึ่งคนนะครับที่จะสามารถได้เจ้าแห่งง่อกกนะครับและ คนที่ได้ที่หนึ่งนะฮะ จะได้เป็น กล่องนะครับที่เอาไว้เป็นกล่องค่ายนะที่เอาไว้สามารถเอาไว้เลือกได้นะครับว่าเราจะเอาหินสกัดหรือว่าเราจะเอาชุดโนวานะครับชุดโกโกวาไม่ใช่แห่ชุดโนวานะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดโกโกวาเดี๋ยวโดนแบนอีกอ่าชุดโนวานี้จะเป็นชุดที่เป็นเซตแบบนี้นะเนี่ยตอนนี้ผมก็ เนี่ยได้มาเป็นสามชิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยมันจะทำให้ผมเพิ่มโจมตีนะครับเนี่ยใส่สามชิ้นแล้วจะเพิ่ม เอช พี ด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เนาะก็สำหรับมือใหม่ใครที่ยังไม่รู้ไม่ทราบนะฮะของสีส้มตัวนี้นะครับจะมี status แถมขึ้นมานะจากตัวอื่นๆจะไม่มีนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะเห็นไหมจะไม่มีเป็นคุณสมบัติของเซตนะครับจะมีแค่โนวานะครับเพราะว่าโนวาจะเป็นขั้นต่อไปของเซตอ่าสีแดงนะครับเห็นไหมจะมีแสงวนๆรอบอาวุธนะครับเนี่ย ก็ถ้าใส่ครบสี่ชิ้นนะครับจะเพิ่ม damage กับลด damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคนก็สำหรับมือใหม่นะฮะใคร ที่ยังไม่มีนะครับ ผมแนะนำเลยนะ ให้ login ให้ครบนะทุกคนเราต้องเข้าเล่นบ่อยๆนะ ถ้า login ครบนะครับเนี่ยเจ็ดวันแรกนะทุกคนเนี่ยเราจะได้มาฟรีๆหนึ่งชิ้นกันเลยทีเดียว นี่เห็นไหม เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาชิ้นไหนเนาะก็สำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่อยากมีของส้มนะทุกคนต้องขยันการออนไลน์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรอบที่สองนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวตารางการแข่งขัน โอเคอ้าวผมชนะนะเมื่อกี้เนี่ยผมชนะหนึ่งรอบนะครับ ดูตรงนี้นะ รอบที่สองเขาจะได้เปิดก่อนนะครับ เรามาดูกันว่าเขาหรือเราจะชนะนะทุกคน พลังไม่ค่อยเกี่ยวนะครับทุกคน เกมนี้พลังอาจจะเป็นส่วนหนึ่งอยู่นะครับ ที่ทำให้เปิดก่อน แต่สำหรับการประลองค่ายนะครับ ทุกคนไม่เกี่ยวกับพลังเนาะ เพราะว่ามันจะสลับฝั่งการเปิดนะครับ เราจะอยู่อย่างเดียวเลยก็คือ ฝั่งไหนนะฮะจัดแบบจัดทีมได้แบบดีกว่ากันนะครับ ว่าเราวางตัวละครได้ดีกว่าฝั่งนู้นนะฮะเราจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมจะแพ้ด้านการจัดวางตัวละครเนาะเพราะว่าผมเป็นคนวางแบบไหนวางแบบนั้นเลยนะ ทุกคนผมจะไม่ค่อยสลับตัวนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นข้อเสียของผมเนาะ นี่นะครับ ผมเพิ่งทำขึ้นบวกหกไปเมื่อเช้าเลยนะทุกคนก็โอ้โหทำเหรียญค่าแรงจัง มีแววแล้วนะครับ มีแววแล้ว มีแววแล้วลูกจ๋านะครับทุกคน เอ้ยถ้ากำเหลงเขายังโอ้โหกำลังจะบอกถ้ากำเหลงเขายังไม่หมดไฟนะครับ เราจะมีโอกาสที่จะชนะสูงนะ เริ่มมีแววแล้วครับทุกคน โอ้โห ดีนะเขายังไม่มีไหลนะครับ ถ้าเขามีไหลนี่เจ๊งเลยนะครับ ทุกคน ถ้าเขามีถุงไหลนะ อือหือ เกือบตายนะครับทุกคน ตัว damage เราเดี้ยงแล้วนะ โอ้โห โอ้โห สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะทราบนะฮะว่าถุงไหนถุงไหนควรใส่อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำหลังจากคลิปนี้เนาะทุกคนก็ต้องขออภัยในความล่าช้านะครับ เรื่องถุงเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ ว่าทีมผมใส่ถุงอะไรบ้างเนาะเราก็ มาเปิดเลยนี่เห็นไหมผมจะมีบางทองกับ ถุงต่างโต๊ะนะครับ แล้วก็จะมีโจโฉเนาะตัวนี้เป็น damage เนาะแล้วก็เตียวหุยนะครับ นี่บางทองต่างโต๊ะหมดเลยนะนอกนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาบอกเกริ่นไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลง detail รายละเอียดให้เนาะว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ถุงนี้นะครับ นี่ เอ้ยเขาจัดตัวสลับมา เอ้ย อันนี้มันมีโปโกะรอบรอบไหนรอบชิงเหรอ อันนี้อ่า พี่อาร์ตนะครับ หัวหน้ากิลนะ อ้าว จบมันตัดอันนี้ให้ผมเลย มันไม่ให้ดูเลยอะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้เป็นเจ้าโง่ก๊กนะฮะทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณ ที่ดวงดีนะครับ เมื่อกี้เหลือสองตัวนะครับ ถ้าดวงไม่ดีน่าจะเละแล้วนี่จะได้กล่องแบบนี้มานะทุกคน เกือบเละเลยครับ เมื่อกี้เหลือเลือดตัวละขีดเดียวนะทุกคน พี่เขามีแปลงร่างแล้วนะ โอ้โห เอาเรื่องจัดเลย ไหนอะเมื่อกี้ไม่ใช่ กองทัพ ขออนุญาตมามิโปโกะนะครับ ขออนุญาตพี่อาร์ตนะทุกคน นี่เขาแปลงร่างเป็นสีม่วงแล้วนะทุกคน ผมยังไม่มีแต้มเลย ผมแปลงไม่ได้นะครับ ผมก็เลยยัง ใช้ตัวเริ่มต้นอยู่นะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะแปลงพรุ่งนี้เนาะอาจจะได้แปลงนะครับ หรือไม่ก็อาจจะแลกของไปหมดก่อนนะทุกคน ก็กิจกรรมประลองค่ายนะครับ เนี่ยเราจะได้ตรงนี้มานะครับ ถ้าเราได้ฉายาเนาะอันนี้ผมชนะนะครับ รอบนี้ผมก็เลยได้ฉายามาเนาะแต่รอบหน้าอาจจะไม่ดวงดีขนาดนี้นะครับ ก็ขอบคุณดวงด้วยแล้วกันเนาะวันนี้นะครับ เนี่ยได้เป็นผู้นำง้อโกะนะฮะ นี่ ไหนอะ นี่นะครับกล่องการประลองค่ายเอ้าไหนอะนี่หีบราชาค่ายนะครับ นี่ เราจะสามารถแลกเศษโนวาได้ยี่สิบชิ้นนะครับ แล้วก็หรือว่าเราจะเลือกเป็นหินสกัดสี่สิบชิ้นก็ได้นะทุกคน นี่นะครับ อ่าเศษอุปกรณ์นะ สามารถดูได้ตรงนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเรารวบรวมครบนะครับห้าสิบชิ้นเนาะโนวาเราจะกลายเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็จะกลายเป็นของเนาะใช้แค่ห้าสิบชิ้นเองนะครับ ก็คือสองสัปดาห์เราจะมีโอกาสได้อยู่หนึ่งชิ้นด้วยกันนะครับ ถ้าเราได้เจ้างอกกเนาะ แต่ถ้าเราไม่ได้เจ้างอกกแงงอนอกกกเฉย ถ้าเราไม่ได้เจ้างอกกหรือเราไม่ได้เจ้าพวกก๊กต่างๆนะครับ ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ ทุกคน เพราะว่า อันดับหนึ่งในร้อยนี่คือได้เศษทุกคนแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่จะได้มากได้น้อยก็จะอยู่ที่ว่าเราได้อันดับเท่าไหร่นะครับ ปกติผมจะได้แต่อันดับสองนะ รอบนี้ผมได้อันดับหนึ่งก็รู้สึกดีใจมากเลยนะทุกคน ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ทุกคนก็มาอัปเดตให้กันคร่าวๆเนาะทุกคนเผื่อแบบว่าใครนะครับที่ อ่าคิดถึงผมเนาะเพราะว่าผมได้ทำการลงจิวยี่บวกหกไปนะครับพรุ่งนี้อาจจะทำบวกเจ็ดขึ้นมานะ นี่จะใช้อยู่สองชิ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีหีบแดงอยู่หนึ่งอันเนาะหีบแดงนะครับเนี่ยหีบตัวแดง แล้วก็รอหีบตัวแดงตรงนี้นะครับอ่าเลเวลยี่สิบห้าเนาะผมจะได้มาอีกหนึ่งหีบนะฮะผมก็จะทำการเลือกเป็นจิวยี่เนาะก็จะทำเป็นบวกเจ็ดนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะถ้าผิดพลาดประการใดหรืออย่างใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าหากมีใครชอบผมก็ต้องขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะทุกคนผมจะขึ้น หนึ่งพัน ซับแล้วนะครับทุกคน ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ